ก็พรุ่งนี้ก็คืนที่โรงแรมเหมือนเดิมเวลาเดิม
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปส่งรถ
ค่ะ
กับคุณพี่อ่ะ
อ้าว ค่ะ ไป ได้รถมาแล้วค่ะ จ๋าและ Travel หนึ่งศูนย์ หนึ่ง บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยว พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่เขาจมป่าค่ะ ซึ่งอยู่ที่ Ban Nam Rap อำเภอ Kantang ค่ะ ระหว่างทางนะคะ เราก็จะเห็นต้นยาง ต้นปาล์ม ต้นมะพร้าวค่ะ ที่ชาวบ้านปลูกไว้เนี่ยเต็มไปหมดเลย ไหนอ่ะ <laughs> น่าจะจอดแถวนี้ก็ได้มั้งหรือว่าตรงนี้ อ่ะพี่อู๊ด <laughs> สวัสดีค่ะ อ๋อ นี่ไงร้านป้ายี โอเค เมื่อกี้มองไม่เห็นป้าย เดี๋ยวรถจอดตรงนี้นะคะ
ได้เลยครับผม
ค่ะ
เป้อยู่นี่เลย
อ๋อ
อันนี้น้องน้องน้อง
จ๋าค่ะ
จ๋า น้องลองส่งไลน์พี่มาไหมพี่หาไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงท่าเรือ Ban Nam Rab เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นสถานที่เนาะที่เรานัดกับพี่เขาไว้นะคะ ซึ่งอย่างวันที่เรามาเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ ก็พี่เขานัดกับเราไว้บ่ายโมงค่ะ เพราะว่าการมาเที่ยวนะคะ ล่องเรือเที่ยวที่นี่เนี่ยนะ ก็จะต้องดูเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงด้วยค่ะ ให้ดูบรรยากาศก่อน โอ้โห สวยมากค่ะ คือแบบเป็นป่าโกงกางอ่ะเพื่อนๆเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีเรือของชาวบ้าน มีกระชังปลาต่างๆ โอ้โห ดีอ่ะ ตอนนี้นะคะ วันนี้มากับพี่ๆค่ะนี่พี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
ชื่อปิรอนครับสวัสดีครับ
พี่รอสวัสดีค่ะ แล้วก็นี่เลย
พี่จะแรมครับ
พี่ชะแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวจ๋าจะพาไปชมจุดนี้กันค่ะ <laughs> ด้านหลังจ๋าเนี่ยนะคะคือเกาะรูปหัวใจค่ะ มองจากจุดนี้อาจจะยังไม่เห็นเป็นรูปหัวใจนะ ต้องมองจากภาพมุมสูงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะบินโดรนกันค่ะ เพื่อไปชมความงามรูปหัวใจตรงจุดนี้ค่ะ เมื่อกี้เห็นเป็นรูปหัวใจไหมอะ อันนี้เราก็พยายามบินแล้วนะ ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆต้องมาสัมผัสด้วยตัวคนเองค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะ ระหว่างทางเนี่ยเราก็เจอลมเนาะค่อนข้างแรงแล้วก็เริ่มมีฝนตกด้วยนะคะ แต่น่าจะตกไม่ไม่หนักนะ ก็จะตกตกหยุดหยุดแบบนี้นะคะ แต่อากาศดีค่ะ มีลมพัดด้วย เอ่อเย็นสบาย นี่เห็นชาวบ้านเขากำลังมาตกปลากันด้วย อันนี้พี่เขาเก็บอะไรอะคะ
อ่าเขาขุดขุดเหยื่อครับจะเอาไปตกปลาอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
มันมีเหยื่อฝังอยู่ในโคลนนะครับ มันเป็นตัวคล้ายๆเหมือนตะขาบอะครับแต่ปลาตัวใหญ่ๆมันชอบ
อ๋อ อืม เป็นแมลงตัวเล็กๆ คล้ายๆตะขาบ แล้วเขาก็จะเอาไปเป็นเหยื่อตกปลาอีกทีเนาะอืม
ใช่ครับ
เมื่อกี้ฝนตกอยู่ดีๆตอนนี้แดดเปรี้ยงอีกแล้ว <laughs> เริ่มเห็นทะเลแหวกแล้วค่ะ ต้องรีบมาก่อนน้ำขึ้นนะ ตอนนี้กำลังจะเทียบท่าตรงทะเลแหวกแล้วค่ะเพื่อน อุ้ยเห็นไกลๆยังแบบสวยเลยอ่ะ ดูสิ ก็วันนี้นะคะ วันที่เรามาเนี่ยมันก็จะครึ้มๆมีเมฆเยอะหน่อยเนาะพี่เขาก็เลยบอกว่าน้ำอาจจะไม่ได้ใสกริ้งนะแต่ปกติเนี่ยคือน้ำเขาจะใส แบบเป็นสีฟ้าเลยนะคะ ไปใกล้จะเทียบท่าละ มาเตรียมตัว
ถอดรองเท้าก็ได้ครับ
ลงน้ำ <laughs>
เป็นตัวลงน้ำขึ้นบนทะเลแหวก
ทะเลแหวก <laughs> ถึงทะเลแหวกแล้วไปกัน อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อปลาดาว
ปลาดาว
อ๋อปลาดาวตัวใหญ่
อันนี้ตายไหมอ่ะ
เป็นเป็นเลย
โอ้ ปลาดาวเป็นๆเลยค่ะ
ตัวใหญ่นะตัวใหญ่
อุ้ยตัวใหญ่อ่ะเนี่ยไม่กลัว
ไม่ตาย
โอ้
ตัวใหญ่อ่าตัวใหญ่
โอ้ยพี่เขาว่าตรงนู้นมีเป็นฝูงเลยอ่ะปลาดาวนี่แหละค่ะทะเลแหวกนะคะก็คือจะเป็นลักษณะของสันทรายนะคะที่เรียกว่าโผล่ขึ้นมากลางน้ำเนาะตอนน้ำลดนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสันทรายที่อยู่กลางทะเลเพื่อนโอ้มันสวยมากเลยอะ
นี่ระวังหอยอย่างนี้ด้วยนะครับมันมันมันจะอันนี้ครับตัวตามมันจะ
<laughs> เบรกแทบไม่ทัน
นี่ครับที่เป็นอย่างนี้ครับ
อ่าเฮ้ยระวังด้วยนะคะเวลาเดิน
มันจะให้เห็นชัดเลยนะครับ
อื
ต้องระวัง
ม
นั้นเขาทำตกปลากันเหรอครับ
ใช่ครับก็จะตกปลากัน
มีใครอยากตกปลาไหมมานั่งตกปลาที่ทะเลแหวกได้นะคะเดี๋ยวน้ำขึ้นอ่ะคือมันก็จะไม่เห็นอะไรนะต้องมาช่วงนี้เท่านั้น ตอนนี้เรากำลังตามหาปลาดาวตัวเล็กๆนะคะ เมื่อกี้พี่บอกว่าถ้าเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นถ้าเห็นหนึ่งตัวคือจะเห็นเขาอยู่แบบเป็นกลุ่มๆเลยเนี่ยตัวเนี้ย กำลังเดินเลยอ่ะ เพื่อนๆดูสิ กำลังดิ้นๆแล้วน้องก็เดินเลยนะคะ เนี่ยปลาดาว ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
นี่ครับกำลังเดินอยู่
อ๋อ
วันนี้ครับมันแอบมันจะแอบอย่างนี้
โอ้ยค่ะนี่แอบอยู่แอบอยู่ใต้ดินใต้ทราย
นี่ครับอยู่อย่างนั้นนะครับ
ด้านหลังนี้นะคะ เกาะมุกค่ะ เกาะกระดานและด้านนู้นเกาะลิบง นู่น ก็เดี๋ยวสถานีต่อไปนะคะ พี่เขาน่าจะพาเราล่องเรือไปที่อุโมงค์โกงกางค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของป่าโกงกางที่นี่กันค่ะ อุโมงค์โกงกางนี่คือมันเป็นยังไงอะคะ
มันเป็นป่าโกงกางนะครับ แล้วก็มันไอ้มาชนกันอย่างนี้ครับสองฝั่งนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มันลอดไปอีกฝั่งหนึ่งได้อะครับ
ค่ะ ก็คือเหมือนเราเข้าไปแล้วก็มีต้นโกงกาง
มัน ใช่ใช่
ล้อมเราอยู่แบบนี้
ใช่ครับ เมื่อก่อนก็ใช้ชาวบ้านก็ใช้เป็นทางข้ามมาอีกฝั่งนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ค่อยพอน้ำแห้งอย่างนี้ครับเรือมันผ่านไม่ได้ครับเรือใหญ่เลยเขาไม่ค่อยใช้
ค่ะ
เลยไปอ้อมด้านด้านทะเลแทนครับ
ค่ะ นี่ที่เห็นเป็นเส้นๆเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นฝักของต้นโกงกางเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็เขาก็จะตกลงมาตรงพื้น แล้วก็งอกขึ้นเป็นต้นใหม่ค่ะ อ๋อ ปักลงบนแบบโคลนเนาะ แล้วก็โตขึ้นมาเป็นต้นอีกต้นใหม่
ใช่ครับน่าครับเยอะแยะเลยครับ
โอ้ ก็ตอนนี้นะคะ น้ำยังแบบยังขึ้นสูงไม่พอให้เราล่องเรือไปที่อุโมงค์โกงกางเนาะ เดี๋ยวก็เราจะเดินขึ้นนะคะ ไปยังจุดชมวิวเขาจมป่ากันค่ะ อืม ว้าว ตอนนี้เริ่มเห็นภูเขาแล้วนะคะ ด้านในป่าโกงกาง
ปลากระโดดลง
อ่า
ปลามันกระโดดมันเลยไปได้รถมันเลย
ขึ้นตรงนี้นะคะ
ไปว่าแล้วรถมันนั้นนี่ห้องเลย
นั่นครับหัวสีเหลืองๆครับ
อ้าว มาถึงก็เจอลูกปลาปลากระเป้าเลยค่ะ เนี่ยหัวเหลืองๆ
ปลาที่เอาตาตกใช่ไหม เห็นยังครับ
อุ้ย ตัวเล็กๆหัวเป็นสีแบบนี้เลยอ่ะเหลืองๆ
ใช่ครับ เพราะป่าโกงกางเนี่ยมันเป็นที่อนุบาลสัตว์ตัวเล็กๆนะครับพอใหญ่มันก็ออกทะเลครับ
คือในโซนป่าโกงกางเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโซนที่อนุบาลนะคะ
แล้วก็
พันธุ์สัตว์ปลาสัตว์น้ำตัวเล็กๆแบบเนี้ยเราก็จะเห็นเต็มไปหมดเลยค่ะ
นี่ครับ ปลากระเป๋า
อุดมสมบูรณ์มากอ่ะ
นั่น โอเคนะ อืม
เริ่มเข้าสู่ทางเดินขึ้นเขาจมป่าแล้วค่ะ ก็จะเป็นทางเดินไม้ไผ่แบบนี้นะคะ ยาวไปข้างหน้าเรื่อยๆเลย อืม ต้องระวังด้วยนะคะ นี่เราไปทางไหนเนี่ย
อย่างนี้ครับ
เนี่ยบางต้นมีหนามแหลมๆแบบนี้ด้วยนะคะ ต้องระวังค่ะ แหม อันนี้ อันนี้ acting acting จริงเดินธรรมดาก็ได้ <laughs> เริ่มเห็นแสงด้านบนแล้วนะคะ ครึ่งทางแล้วหรือเปล่าเนี่ย ได้ไหมเนี่ย อีกใช่ขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ
ถึงแล้วครับ
ก็สาเหตุที่เขาเรียกเขาลูกนี้ว่าเขาจมป่านะคะเพื่อนๆก็เพราะว่าหากเรามองจากไกลๆเนี่ยก็จะเห็นเขาลูกเนี่ย จมอยู่ท่ามกลางป่ากว้างๆที่กว้างใหญ่แบบนี้นะคะ ก็เลยได้ชื่อว่าเขาจมป่าค่ะ
อันนี้น้องมีสองคนเออเอาอันหลังลงมา
แกแต่ด้วยน้องมั่งอย่ารู้จัด
ถ่ายรูปหน่อยสิคะจับลง
เอาใจไอ้ไอ้คุณน้องไอ้หันหน้ามาหน่อยคุณน้องอย่าเพิ่งลง
ได้แล้ววะ
เอามือจับเอามือจับอันนั้นไปก่อนลูกเออ
อ่าหันหน้ามาหน่อย อ่าเดี๋ยว
ไม่
กล้องมาหน่อยอ่า
เดี๋ยวหน้าเตรียมตัวไม่ต้องมา
เดี๋ยวอยู่อยู่ตรงนั้นจับตรงนั้นไม่พลิกไม่พลิก
ไม่พลิกไม่นะ ไม่ไม่พลิกไม่
เอาหันหน้ามาหน่อยอ่า อ่าสู้ๆหน่อย
เอาเลย
อ่าน้องทำหน้าเหมือนว่าไม่เหนื่อยนั่น ทำได้ไหม
เดินมาเลยน้องเดินมา
อ่า
ทำท่าเหมือนไม่เหนื่อย
อ่าทำหน้าแบบมีความสุข
เดินมาก่อนนะไม่พลิกไม่นะ
ยิ้มน่ารักมาก
ไม่ไม่พลิกเที่ยวเลยไม่เที่ยวเลยโอเค
ออกเดินทางกันต่อไปอุโมงค์กงกลางค่ะ นี่ใกล้ถึงหรือยังคะ
ได้แล้วครับ
ใกล้แล้วค่ะ
ไม่ไกลแล้ว
หลายจุดที่เราไปเที่ยวมาในทริปนี้นะคะ เพื่อนก็จะเป็นน้ำทะเลทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทะเลแหวก หรือว่าในป่าโกงกางนี่ก็เป็นน้ำทะเลทั้งหมดเลยค่ะ
แรงมากเลย
<laughs> ตอนนี้มีเรือด้านหน้าก็ติดอยู่นะคะ เพราะว่าระดับน้ำยังสูงไม่พอ
อ๋อ นั่นตัวมาหน้าเลย
อาจจะเข้าไม่ได้นะคะ เพื่อนเพราะว่าระดับน้ำมันสูงไม่พอเนาะ อย่างเรือลำนี้เขาก็จะไปจับปูนะคะ
หัวใจมาก
จากตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นอุโมงค์โกงกางแล้วค่ะเพื่อนๆ ยาวเข้าไปนะคะ ทางนู้น
ปวดปวดปวด
<laughs> สรุปพี่ๆเขาก็พาเราเข้ามาตรงอุโมงค์โกงกางจนได้นะคะแม่ เยี่ยมจริงๆ สวยมากๆ จริงๆน้ำตรงนี้จะใสเลยนะคะเพื่อนแต่ว่าเมื่อกี้มีเรือข้างหน้าไงที่เขาติดนะคะ ก็เลยทำให้น้ำเนี่ยขุ่นสักหน่อยค่ะ และนี่คือทริปเขาจมป่านะคะ ที่ Ban Nam Rap อำเภอ Kantang จังหวัดตรังของเราในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ครั้งหน้าจ๋าและ Travel วันโอวัน บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยวนะคะ จะพาเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรสนุกสนุกกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปล่องเรือก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ อืม ก็คือเราสังเกตดูทรายนะคะ ที่แบบว่าเป็นลักษณะแฉกๆ ตรงนี้ใช่ไหม จ๋าเห็น เนี่ย แบบนี้ใช่ไหม ไม่กล้าขุด
ใช่ครับ ลองเอานิ้ว
<chuckles>